อ่า
เฮ้ยเราจะไปคืนต่อไปไหม
เฮ้ย
เอาล่ะเราต้อง manage ไฟดีๆนะไอ้สัตว์คราวนี้
เรามี Play Again กับ Next Night อ่ะ Next Night ดิวะไอ้เหี้ย
ยังอยากเข้าใจเกมอยู่ไหมหรือจะนึกเนี่ยโอเคสัตว์แม่งนึกไง
Next Night ดิวะไอ้เหี้ย
ไปไปไป
เอ้ยใช้ไฟดีๆนะเว้ยคราวเนี้ยไฟหมดน่ะ ไฟหมดคือตายน่ะ
ไหน
อันนี้
ถ้า
วะไหนวะ
คือบี
ทำไม่ผิดนะ
ไหนวะ
ก็คือถ้าแบบ
พอไหมพอไหม
มาพร้อมไป
เนี่ยไหนวะไหนวะกูไม่เข้าใจอ่ะเอ้าเหี้ย
นี่ไงน็อต
อ่ะต้น
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ 101%เห็นปะ
ต้นขวาไป เห็นละ
อ๋อแล้วกูต้องทำไงทีเนี้ยกูแค่ไปเปิดไฟเหรอ
มึงก็แค่รอรอ RE รอ RE อ่ะแล้วมึงก็เล่นกล้องไก่เฟิร์สไปก็ได้กูไม่เล่น
ไม่ไม่กูไม่เล่นกูไม่เล่นกูกลัวไอ้สัตว์
<laughs> มึงกลัวทำเหี้ยอะไรเอากูเล่นกล้องเอง
<laughs> กูปิดประตูไม่เป็นอ่ะ
Tend to become
เนี่ยมันไม่ยอมปิดให้กูอ่ะ
กด R เว้ยต้น
complete
R
tokens
อ๋อไอสัตว์
มึงหันเข้าประตูกด R
อ๋อมันกดตัว R เฮียกูไปกดตัว Q ไงมันเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยมันบอกว่าตอนมันคุยอ่ะไอ้สัตว์น็อตมันเดินมันเดินมันไม่นับ เมื่อกี้กูอ่านอยู่มันบอกว่ามึงควรนั่งมึงควรดูกล้องบ้างนะต่อให้ตอนนี้เรายังคุยอยู่อะ
ใช่ตอนนี้บอนนี่เดินแล้ว
เชี่ยบอนนี่หายน็อตบอนนี่หายไอ้เชี่ยโคตรกวนส้นตีนเลยแต่
ใช่ อ่ะเดี๋ยวกูดูบอนนี่ให้
The door light เอาไป
หายเลย
กล้อง 4B นี่คือ
กูยังหาบอนนี่ไม่
คาเมล่า
มันดูตรงไหนวะ 4B
4B ก็อาจ
ยูต่อ
ดูที่ cam เลยมันเขียนเลยว่า cam 4B อ่ะต้น เฮ้ยไอ้เฟิร์สบอนนี่เดินมา ปะวะ เฮ้ยบอนนี่อยู่ cam 3บอนนี่อยู่ cam 3
แคมสามคือ
ชิก้าเดินแล้ว
ชิก้าหาย
ตรงไหนวะ
อ่าอยู่แคมหก
แคมสามคือตรงไหนวะ
ชิก้าอยู่แคมหก
ไอ้ใครปิดประตูเอ้ยบอนนี่เดิน
กู กล้องกูมันเป็นอะไรไม่รู้เมื่อกี้
อยู่ 2A อยู่ 2A บอนนี่อยู่ 2A
เมื่อกี้กล้องกูมันเป็นอะไรไม่รู้กูเลยปิด
โอเคเออปิดแล้วปิดเดี๋ยว
งั้นกูเปิดนะ อ่ะเปิด เฮ้ย
เออโทษที กูว่าพี่แน่ๆกูไม่ควรเดินไปหาพวกมึงอะ
เอ๊ะ
เออกล้องไว้ที่กล่องบัง
ถ้ากูนั่งนะถ้ากูนั่งยังเห็นอยู่ไหม
ไม่นะไม่บังนะ
ไม่วางได้ปะเอ้ยกูนั่งดีกว่า
กูเห็นมันอยู่ข้างหน้าแป๊บ
ตอนมันอยู่สองบี
2B คือตรงไหนวะ
ๆแต่
โอเคอยู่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 
อยู่ใช่
อยู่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 ชัวร์ชัวร์ชัวร์
ไอ้ชิก้าอยู่ cam 18ไอ้ 1B อยู่ 1B ชิก้าอยู่ 1B
ไอสัตว์ยังอยู่
ถ้าตายเราตายทั้งหมดเลยปะ
เออน่าจะแตกหมดอ่ะ
โอ้ไอ้เหี้ย
<laughs> ตายก็ตายตายตายแต่หมู่
อุ้ยเชี่ยเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้รอบที่แล้วไอ้สัตว์กูเกือบพาเพื่อนตายไอ้กูกดตัว Q ปิดประตูมันให้กดตัว R ดีนะไอ้เฟิร์สหันมาปิดประตูให้
ไม่ได้ได้อยู่ไอ้ตอนนั้นมันยังไม่มาเว้ยมันยังไม่มาเว้ย
อ๋อมันยืนดูเฉยๆไง
แกล้งอยู่ยังอยู่เหมือนกูอยู่
ไปแล้ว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 
ชัวร์นะ
ชัวร์แล้วชัวร์ชัวร์ชัวร์ โอ้ยไอ้เหี้ยมุ
เฮ้ยเดินมาอีกแล้ว
มคนนั่งไม่งโคตรง่ายเลยอะ
เดินมาอยู่2A แล้วเออเออเดินมาอยู่ 2A เฟิร์ส
โอเคนะ
มันมีเสียงตีนด้วยนะเว้ยบางทีมึงได้ยินเสียงแปลกๆคือเสียงตีนนะ โฟกัส ชิก้าหาย
กูไม่ได้เปิดเสียงเลย
มันปิดประตูได้ทีละอันเหรอ
พี่เฟิร์ส
ยังยังยังไม่มี ไม่มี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 
กูดูเรื่อยๆอยู่
เช็คละเช็คละไม่มีไม่มี ไปแคมป์ไหนวะไอ้เหี้ย
หายชิก้าชิก้าตอนนี้หาย
ชิก้าชิก้าอยู่แคมป์หกห้าน่ะ
โอเค
ที่ไหนวะ
แบตเหลือแบตเหลืออะไร
69 8
68ตอนนี้68ละ
โอเคยังได้อยู่เว้ยยังไม่ตีตีสามยังไม่ถึงไอ้นี่ก็โอเคอยู่
เดี๋ยวก็ช่วยทำให้ถึงเองนะ
เอาอีกพ่อมึงอะ
<laughs>
วันนี้วิ่งมา แคมป์สอง
เห็นละ
มันวิ่งไวอยู่นะกูไปเห็นตอนมันวิ่งพอดีอ่ะ
ไอ้ ไวอยู่ไวอยู่ กูดูบอนนี่อยู่เดี๋ยวๆโฟกัสบอนนี่ให้
อ่ะได้ได้ได้จากนั้นเดี๋ยวกูดูแคมป์อื่น ไม่มีนะไม่มีไม่มี ไม่มองมองมุมมองนี้แม่งแบบว่าเด็กติดเกมอะเนาะมึงแบบมึงหันหน้าใส่แบบไอแพดรัวๆเลย
แล้วมึงไม่ดูไอ้เหี้ย
<chuckles>
มึงปล่อยให้กูตายใช่ไหม
ไอ้เหี้ยเลิกเฮ้ยปิดปิดปิดมา
กล้องดับไปเฉยกล้องดับไปเฉย
มันหายไปแล้วไง
กล้องดับไปเฉยกล้องดับไปเฉย
ชัวร์เออ
ชัวร์ชัวร์ชัวร์
แล้วมันเดินกลับไปไหน
ไม่มีนะไม่มีนะ สองคือซ้ายสี่คือขวานะโอเค
แล้ว
ไอ้ห่ามาเดินไปแคมป์สามไอ้สัตว์
อยู่แคม เออ
แล้วถ้าเราปิดแบบ ปิดประตูอันเนี้ยมันปิดได้ทีละข้างใช่ไหม
ชิก้าเดินมาชิก้ามาขวาต้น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 
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูกดต้นกดไอ้น็อตกดใช่ไหมสามคนแม่งมีเปิดปิดเปิดอะเมื่อกี้กูชัวร์
<laughs>
ไอ้ยมึงลองดูกล้องแคมสี่ 4B ดิ
กู
แคมสามมาแคมสามแคมสามเดินแคมสามเดิน
กูปิดรอละ
ไหนแล้วมันอยู่มันหายไปยังอะ
ยังมันเดินเฉย
โอ้ยมันอยู่มันยังอยู่ขวาขวาขวามันยังอยู่
มึงดู 4B ดิไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างหน้าเลย
ไอ้เหี้ยมันอยู่ไอ้สัสไอ้น็อตเกือบแล้วไอ้เหี้ย กูกำลังจะถามเอ้ยอะไรอะอะไรอะเอาเปิดสองประตูได้ปิดสองประตูได้เหรอ
ๆไอ้เหี้ยกูส้นตีนไอ้สัสเปิดไฟปุ๊บแล้วมันแบบ มันเด้งเลยโอเคเปิดได้ละเปิดได้ละ
ไอ้เชี่ยแล้วมึงรู้ทันได้ไงวะ
กูเกลียดเสียงประตูเมื่อกี้ของมึง
เหี้ย กูชอบเมื่อกี้มากเลยคือทุกคนกดอะสามครั้งอะแล้วแม่งก็ปิดพอดีอะ
ไอ้เหี้ยคือมันเดินทะลุมาเลยจาก A ไป B อ่ะ
รอคือหายเลย แล้ววันนี้กูหายไปไหนนี่
เราต้องอยู่ถึงกี่โมงหกโมงเหรอ
เออ 6 โมง6 โมง
โมงหกโมง
อีก2 ชั่วโมงเว้ย
เอาวันนี้อยู่แคมห้ายังไม่อยู่แคมห้า
7 คิว 7 คิว ใช่ไหมใช่ไหมโอเคโอเคมีเวลานี่
เหี้ยแล้วไอ้คนที่เล่นคนเดียวนี่คือมันต้องเล่นยังไงวะไอ้เหี้ย
เนี่ยนั่งต้นลองนั่งปะล่ะ ไม่กดผิดคน
มันอาจจะไม่ได้เดินโหดขนาดนี้ไง
เนี่ยนะลองนั่งลองนั่งต้นลองนั่งลองนั่งไอ
นั่งเหรอ้
โต๊ะไอเออลองนั่งดู มันจะเป็นอย่างนั้น
แล้วจังหวะที่ต้นหน้าชิก้าเดินมาเว้ย
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร อ้าวทำไมกู
หันซ้ายหันขวา
ได้มองกับเพื่อนด้วยอะ
ใช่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 มันจะเป็นอย่างนั้นเลยเว้ยแบบหันไปหันมาเปิดกล้องมันคือมุมมองของตอนที่มันเป็นเกมเล่นคนเดียวอ่ะ
ใช่เอ้ยชิก้า
เออมันก็จะเป็น feel ประมาณนั้น
cam 7นะชิก้า cam 7บอนนี่ cam 5
อย่า
แล้วคือไงกูต้องทำไงกูต้องทำอะไร
เอาก็แค่ดูอะดูเรื่อยๆไม่ก็แค่นั่งนั่งเฉยๆก็ได้
พวกมึงอย่าทำพาร์ทไทม์เป็นยามนะเว้ยมึงตายได้นะเว้ย
กูว่ากูอยู่ประตูขวาดีกว่า
<chuckles> ไอ้ถ้ามึงทำพาร์ทไทม์เป็นยามมึงตายได้นะเว้ย
เฮ้ยกูตายแน่นอน
ชิก้าหายชิก้าหาย
cam 7นะโอเคชิก้าหาย
แอร์เจ็ดหาย
ระวังนะชิก้ามันเดินทะลุ
เฮ้ยเหลือเฟือว่าวะเหลือเฟือว่าวะเฮ้ยปีห้าแล้วว่า
เออเออ
อุ้ยเชี่ยตกใจหมดไอวินใครปิดประตูขวา
ระบายระบายว่าวะ โทษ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 จะกด E เปิดไฟเฉย
เออเอาแล้วเว้ยเริ่มฉุนแล้วเว้ยไอ้เหี้ยกลัวผี
ๆโทษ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 
กลัวผีจัดอะ ไอ้ต้นมึงรู้ว่าเกมนี้เกมเด็กป.3เล่นกันด้วย
ไอ้เหี้ยทำไมแคมหกมันดูไม่ได้วะ
แคมหกดูไม่ได้เพราะมันไม่
แคมหกชิก้ามัน
ไอ้เฟิร์ส
ชิก้ามันเดินมาชิก้ามันเดินมาแคมสี่
ต้องเสียบเลย เฮ้ยปิดปิด
แคมสี่แคมสี่
ปิดเลยปิดเลย
อ้าว
ยังยังยัง
ชิก้า บอนนี่เดินมานะ
แคมสี่
ยัง
ชิก้าอยู่หน้า
มีตัว
ยังยัง
ประตูชิ
แคมสี่มีตัว
ก้าอยู่หน้าประตูเนี่ยชิก้าอยู่หน้าประตู บอนนี่เดินมา
แคมสี่อยู่สี่บีเลยอะ
แต่เปิดประตูไว้ ใช่อยู่ 4B เลยชิก้ามันจะช้าแล้วด้วย โค้งสุดท้าย
โอเคโอเค
ไปแล้วไปแล้ว 4B ไปแล้วเอาแต่ว่ากล้อง 4S ดับ
ก็อย่าเพิ่งวางใจ
เออมันชาเห็นปะเห็นปะมันชา
เออ4หมดแล้ว
บอนนี่
ไปแล้วปะ
กูว่ามันจะฉุดกูวะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยหายไปแล้ว เอ๊ะ
6 โมงแล้ว 6 โมงแล้ว
ออกไปดูเว้ยออกไปดูเฮ้ยเฮียบอนนี่ ไอสัตว์แม่งอยู่ในซอก เฮ้ย
ให้มาเดินงั้นนะ
เออ คือเป็น
<laughs>
โอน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 
กูไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่าคืนอะไรคืนนั่นเลยนะฟ็อกซี่จะออกอ่ะ
โอนโอนโอน โอนโอน
แล้วแบบฟ็อกซี่ไวกว่าบอนนี่นะเว้ยกูพูดเลย
มันไวมากไวแบบวิ่งเลยอ่ะเราต้องปิดประตูให้ทันนะ
ฟ็อกซี่คือตัวไหนวะ
ไอหมาป่า
เอาไหมเอาไหมไป
โอเคออกเลยอย่างงี้มึงจะซื้อเปอร์เซ็นต์อีกอันใช่ปะ
เย
เอ้อเออกูลองซื้อมาได้อีกอันหนึ่ง
เชียร์โคตรโหด
เอ้ยเอาว่ะเหี้ยเราแบบ
เฮ้ยได้ตังค์ 42 ดอล
เกรด A บวกหมดเลยอะ Employee rate A บวกไอ้เหี้ยเป็นแบบเป็นลูกเรือที่เก่งมากๆครับ
เชียร์ new score ว่ะ high score
กูไม่กล้าดูกล้องวงจรปิดว่ะ
<laughs>
<chuckles>